เปิด โครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงานด้านโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำสุขภาพ ภาคีเครือข่ายด้านสุขภาพและประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยงบประมาณจากกองทุนองค์การอนามัยโลกระบุว่าประชากรทั่วโลกเสียชีวิตด้วยกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ร้อยละ หกสิบสาม และที่สำคัญเป็นเทศบาลตำบลทับมาจึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรมศึกษาดูงานด้านโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เพื่อพัฒนาควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ใช้หลัก สามอ สองส คือ อาหารออกกำลังความรู้ความเชี่ยวชาญ ด้านการดูแลส่งเสริมสุขภาพ และควบคุมป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านโภชนาการ เทศบาลตำบลทับมา และเครือข่ายสุขภาพในพื้นที่ตำบลทับมา วันนี้ได้ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ และคณะผู้จัดโครงการขอเรียนเชิญครับ
และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผมนายสุทินแก้วสม นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทับมา มีความยินดีประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ จากการรับฟังคำกล่าวรายงานในเลือดสูง ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และสุขภาพของเรามีสุขภาพที่ดีร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพจิตใจที่แจ่มใส มีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข แต่ผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ร่วมสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
รวมถึงการเฝ้าระวังต่างๆ โอเคทับมานะครับนะครับ
ขออนุญาตนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
ทับมาเราจะโอเคในทุกเรื่องนะครับ ยังทันถ่ายภาพนะครับ อ่า แล้วก็โอเคทับมานะครับ ด้านหลังนะครับนะครับ
ติดขบวนผู้สูงอายุ
ครับ
เป็นไร่เลือกสวนไร่นาสิงสาราสัตว์ตรงไหนคนสูงอายุรู้นะคนสมัยรุ่นอายุสามสิบปีที่หลังเนี่ยไม่รู้ดังนั้นผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณค่าและเป็นคลังปัญญาของหมู่บ้านใช่ไหมงั้นการจัดโครงการแบบนี้ให้ผู้สูงอายุได้มีนะครับโอกาสไปศึกษาดูงานไปนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยคือสิ่งที่ดีเพื่อจะมาทำไมครับดูแลหูตึงอันนี้อยากให้ตึงก็เสือกไม่ตึงถูกไหมคะเมื่อก่อนนี้อายุสามสิบเดินแก้ผ้าดึงดึงดึงเข้าห้องน้ำเดินนมชี้หน้าผัวเลยพอตอนนี้แก้ผ้าเดียอันนี้ง่ายไหมง่ายไหมง่ายไหมง่ายห้ามจีบตูมนะต้องจีบบานๆอ่าแล้วก็ให้เรานะครับเปลี่ยนพร้อมกันเห็นไหมจะเริ่มมีงองงองงงงเห็นไหมอ่ะคุณพ่อคุณพ่ออ่ะคุณพ่อปู่กูหายไปไหนเนี่ย จับหูเรานะ ถ้าใครมือไม่สะดวก พูดสามครั้งนะเอาใหม่เริ่มใหม่ ชิงจับชิงจับชิงปล่อยมือ